อ่าโอเค เพลงมา ส่งจานได้ เอาเอา ฮะ อ๋อพี่ๆครับคนที่จะเลี้ยงอาหารน้องนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งเราจะเลี้ยงเด็กกันนะ standby ได้เลยครับ สิบเอ็ดครึ่งนะครับ เอา music music ขอ music นะครับพี่ ครับหนึ่งสักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง ไม่เห็นเลอะกันเลย พี่ดึงพี่ดึงไปจานหนึ่งไปอยู่ตรงไกลๆเลย หยุด อ่าคนที่มีจานถือมาหาพี่ตรงกลางตรงกลางเร็วๆมามาถือแป้งมาถือแป้งมา ใครไม่มีแป้งแบมือไว้ ใครที่หน้าไม่เลอะ ในวงกลมพวกเพื่อนเราใครที่หน้าไม่เลอะอะไปปะคนนั้นได้เลยไป อยากปะใครลุยเลยใครอะหน้าใครหน้าไม่เลอะ ในวงกันได้หมดเลย เบา อ่าแล้วกลับมานั่งที่เร็ว เร็วเราจะได้พักเบรกกินข้าวกันแล้ว โอ้ย อ่าทานเสร็จกลับนั่งที่ครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายเอ้ยอีกสองเกมดีกว่าอีกสองเกม อ่า พักกินข้าวกันแล้ว ส่งจานไปลูกส่งจานไป ส่งไปส่งไปเร็วๆส่งไป เร็วรีบส่งเร็วลูกรีบส่งเร็วรีบส่งเร็ว อ่าพี่จะไม่มองแล้วกันพี่จะไม่มองว่าอยู่ที่ใครแล้วกันเดี๋ยวหาว่าพี่ล็อก อ่าส่งไปส่งไปเร็วลูก โอ้ยจะเป็นอย่าไม่ต้องสอนกันมากจะเป็นแคบนะ พี่ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นนะพี่ไม่แกล้งใครนะ พี่ไม่แกล้งใครพี่ไม่แกล้งใคร หยุดพี่ไม่แกล้งใครนะจ๊ะพี่ไม่แกล้งใคร เฮ้ยพี่ไม่เห็นใครเลยพี่ไม่รู้เลย เอ้าใครอะเอ้ามานี่มา อ่าใครอีกแล้วเลย เราจะโดนคนเดียวเลยเหรอ พี่ใส่มือเลย ใส่มือเลย รอบนี้จะดีไหม ไอ้ต้อง แบมือมาเทให้เต็ม รอบนี้เด็กๆอย่าเพิ่งฟังพี่นะ คนที่มาในงานทั้งหมดเนี่ยรุ่นพี่ที่ขี่สองล้อมาเนี่ยหนูชอบใครหนูไปแปะคนนั้นเลย อ่ะแล้วเด็กป้าเลยป้าคนเดียวพอเอาไปตู้มไปเลยคนเดียวตู้มเลยเร็วๆ คนเดียวพอคนเดียวพอคนเดียวพอใครก็ได้ชอบใครตู้มไปเลยรุ่นพี่ที่มาเนี่ย เฮ้ยรุ่นพี่ เออปะคนจัดหน่อยเออสวยมาปะเสร็จมานั่งที่เกมสุดท้ายเกมสุดท้าย ตาสุดท้ายแล้วตาสุด มือการการ สุดท้าย อ่าเด็กๆมานั่งที่ครบยัง มานั่งที่เร็วมานั่งที่เร็ว ตาสุดท้ายตาสุดท้าย โอเคพี่จะไม่แอบมองเหมือนเดิม เร็วๆค่อยๆส่งไป โอ้ย ไปไปไปอาจารย์อาจารย์ส่งเลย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  ส่งเลยส่งเลย ส่งเลย อนุบาลส่งเร็ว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  อนุบาล เบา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  อ่าหยุดหยุดหยุด อ่าใครมีแป้งลุกมาหาพี่เร็ว รอบนี้ อ่ะพี่เทแป้งเลยครับ พอแล้วพี่ไม่ต้องหมดก็ได้เดี๋ยวขอไปหน่อย แบมือลูก แบมือ รอบนี้ อ่ะอุ้ยผมไม่ได้ไม่ได้แกล้งนะคุณครูผมถามน้องว่าน้องอยากแปะใครมั่งน้องบอกว่าน้องอยากแปะครูพลอยน้องอยากแปะครูหนึ่ง น้องรออะไรนะครับไปแปะ อันนี้ไม่ได้แกล้งนะ เฮ้ยครูห้ามเด็กครูห้ามเด็กค่ะ ร็อกครูจ้า เอาให้เต็มที่ เอาเลยแปะเลย เฮ้ยไปไหนอะคุณครู อ่าโอเค อุ้ยคุณครูพาไปแปะใครอะผิดกฎกติกานะเนี่ย